โครงสร้างเรแคทเป็นกลุ่มหินขนาดใหญ่ในทะเลทรายซาฮาราที่ดูเหมือนตาวัวขนาดยักษ์ มันกว้างมากจนคุณมองเห็นได้จากอวกาศ แม้แต่ ซี ไอ เอ ก็สนใจเรื่องนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า พวกเขาวางแผนที่จะบินเหนือพื้นที่ เพื่อค้นหาความผิดปกติทางธรณีแม่เหล็ก ไม่มีการเปิดเผยสิ่งที่ค้นพบ บางทีทฤษฎีอาจจะเป็นจริง และสถานที่แห่งนี้ก็คือเมืองแอตแลนติสที่หายสาบสูญไป แอตแลนติสน่าจะจมอยู่ใต้ทะเล แต่การค้นพบเมื่อเร็วๆนี้กำลังชี้ไปในทิศทางที่แตกต่าง นี่เป็นเรื่องราวโบราณที่ย้อนกลับไปในอดีต และเพลโตเป็นคนแรกที่กล่าวถึงเรื่องนี้ สถานที่นี้เต็มไปด้วยความเขียวขจีและโครงสร้างที่แปลกประหลาด โดยมีวงกลมสามวงล้อมรอบวงกลมน้ำสองวง คำพูดสำคัญสองคำจากงานเขียนของเพลโต ชี้ให้เห็นว่าแอตแลนติสอาจไม่ใช่เกาะทั่วไปที่อยู่กลางมหาสมุทร นอกจากนี้แอตแลนติสยังได้รับอิทธิพลสำคัญจากแอฟริกาและยุโรป ซึ่งท้าทายแนวคิดที่ว่าแอตแลนติสอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก ปรากฏว่าโครงสร้างเรแคทและแอตแลนติสมีลักษณะเหมือนกัน เมื่อนักบินอวกาศเห็นดวงตาแห่งซาฮาราจากด้านบน ตอนแรกพวกเขาคิดว่าเป็นหลุมจากการชนของอุกกาบาต แต่วงแหวนของโครงสร้างนั้นตรงกับลักษณะของแอตแลนติสที่อธิบายไว้ ที่สำคัญกว่านั้น ซาฮาราไม่ได้เป็นทะเลทรายมาตลอด มันกลายเป็นทะเลทรายเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีก่อน นักวิจัยพบหลักฐานของแม่น้ำสายใหญ่ที่เรียกว่าทามันราซิตที่สามารถหล่อเลี้ยงชุมชนได้ แม่น้ำสายนี้ไหลไปทางโครงสร้างเรแคทซึ่งสอดคล้องกับคำอธิบายของเพลโต ทะเลทรานซาฮาราไหลผ่านทะเลทรายซาฮาราเมื่อ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปีก่อน มันถูกกล่าวว่าทำลายแอตแลนติสเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน อาจเนื่องมาจากระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเกิดจากการสิ้นสุดของยุคน้ำแข็ง ภาพ World View ของ นาซา แสดงรูปแบบที่สอดคล้องกับทฤษฎีนี้ วงแหวนศูนย์กลางเหล่านี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับของวิวัฒนาการของโลกตลอดหลายล้านปี พวกมันถูกสร้างขึ้นจากการกัดเซาะของชั้นหินที่มีความยืดหยุ่น ทำให้เกิดแนวสันเขาและทางน้ำที่ดูน่ากลัว ยอดเขาตรงกลางมีความสูง สี่พัน เมตร บริเวณตรงกลางมีการกัดเซาะครั้งใหญ่ เผยให้เห็นโครงสร้างทรงกลมที่มียอดยกสูงขึ้น ดวงตาแห่งซาฮาราต่างจากหลุมอุกกาบาต เพราะมันมีความสมดุลและความสมมาตรอันน่าทึ่ง บางคนบอกว่ามันเป็นหินยกตัวที่ถูกกัดเซาะด้วยลมและน้ำ หลายคนคิดว่ามันเป็นชั้นหินคดโค้งโบราณที่ถูกกัดเซาะจนเห็นตรงกลาง และยังมีทฤษฎีเกลือเรอาพีที่บอกว่าการลอยตัวของเกลือทำให้เกิดความงามนี้ การหาอายุได้พิสูจน์แล้วว่ามันก่อตัวขึ้นเมื่อ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดถึงสองร้อยสิบสอง ล้านปีก่อน บวกลบประมาณ หนึ่ง ล้านปี เครื่องมือโบราณกระจัดกระจายอยู่รอบๆวงแหวนรอบนอกของโครงสร้างใกล้กับก้นแม่น้ำ เครื่องมือหินเก่าแก่บางชิ้นถูกพบเห็นในบริเวณเดียวกัน และถึงแม้จะมีการค้นพบหอกจากยุคหินใหม่ แต่ก็ยังไม่มีร่องรอยมากมายที่แสดงว่าผู้คนอยู่อาศัยที่นั่นในสมัยนั้น ดูเหมือนพื้นที่นี้จะถูกใช้สำหรับกิจกรรมระยะสั้น เช่นการล่าสัตว์และการทำเครื่องมือ ยังมีความลึกลับอื่นๆที่หลอกหลอนโลกของเรา ปริศนาอย่างหนึ่งอยู่ในประเทศนอร์เวย์ ปรากฏการณ์เฮสเดเลนที่แปลกประหลาด หรือที่รู้จักกันในชื่อ Valley of Light ทำให้นักวิทยาศาสตร์สับสน หุบเขาแห่งนี้มีความกว้าง สิบหก กิโลเมตร ค่อนข้างโดดเดี่ยว แต่มีกล่องสีน้ำเงินประหลาดๆตั้งอยู่บนไหล่เขา พร้อมด้วยอุปกรณ์กล้องสแกนหุบเขา เรื่องราวที่น่าสับสนนี้เริ่มต้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนือเฮสเดเลนมีลูกไฟที่ลุกไหม้ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำหลายครั้ง จนทำให้ผู้ที่เห็นเหตุการณ์รู้สึกกลัว นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ แต่มันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ชาวบ้านที่หวาดกลัวบอกว่าได้เห็นปรากฏการณ์เรืองแสงที่ไม่สามารถอธิบายได้เหล่านี้ ซึ่งบางส่วนเกิดขึ้นใกล้บ้านของพวกเขา ความไม่สบายใจลุกลามอย่างรวดเร็ว เมื่อถึงจุดพีคมีคนเห็นประมาณ ยี่สิบ ครั้งทุกสัปดาห์ ปรากฏการณ์นี้แพร่กระจายไปในหนังสือพิมพ์ นิตยสาร และสื่อต่างๆทั่วโลก ไม่นานผู้คนก็พากันไปที่หุบเขา โดยหวังว่าจะได้เห็นแสงไฟ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ผู้เชี่ยวชาญได้เข้าไปศึกษาด้วยเครื่องมือที่ซับซ้อน เช่น แมกนีโตมิเตอร์ เรดิโอมิเตอร์ และโอมิเตอร์อื่นๆ สิ่งที่พวกเขาพบคือเหตุการณ์ประหลาด แสงสว่างที่ท้าทายคำอธิบาย บางอันเคลื่อนที่อย่างช้าๆ ในขณะที่บางอันเคลื่อนที่บนท้องฟ้าด้วยความเร็วถึง สามหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมงผู้คนพยายามอธิบายแสงเหล่านี้ เช่น เครื่องบิน การสะท้อนระยะไกล บอลสายฟ้า ดาวเทียม ดาวเคราะห์ อุกกาบาต แต่ความเร็วและการเต้นของแสงเหล่านี้ไม่เข้ากับทฤษฎีทั้งหมด เรากำลังไปที่สถานที่ลึกลับอีกแห่งอย่างช้าๆ นี่เป็นทะเลสาบใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดในทะเลสาบที่รู้จัก หกร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งของทวีปแอนตาร์กติกา มันซ่อนรูปแบบชีวิตที่เราไม่รู้จักได้อย่างง่ายดาย ทะเลสาบนี้อยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกตะวันออกดำลงไปใต้น้ำแข็งประมาณ สี่ กิโลเมตร และคุณจะเห็นทะเลสาบวอสต็อก ซึ่งอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ห้าร้อย เมตร ทะเลสาบนี้ยาว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และกว้าง ห้าสิบ กิโลเมตร ในจุดที่กว้างที่สุด ด้วยความลึกเฉลี่ย สามร้อยสี่สิบ เมตร ทำให้ที่นี่ใหญ่เป็นอันดับ หก ของโลกในแง่ของปริมาตร มันเหมือนเป็นเมืองใต้น้ำที่มีเสาสูงตระหง่านและแอ่งน้ำลึก มันถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อย่างไรก็ตาม มันรอการค้นพบอยู่ที่นั่นมานานกว่า สองพัน ปีแล้ว และมีความลับโบราณมากมาย ในปี สองพันสิบสอง นักวิทยาศาสตร์เจาะน้ำแข็ง ทำให้เกิดแกนน้ำแข็งที่ยาวที่สุดขึ้น พวกเขาเจาะน้ำแข็งไปจนถึงผิวทะเลสาบ ปี สองพันสิบสาม เกิดเหตุการณ์พลิกผันอย่างไม่คาดคิด เมื่อน้ำที่สงบปะทุขึ้นมาระหว่างการสกัดแกนน้ำแข็ง ผสมกับของเหลวจากการขุด จากนั้นพวกเขาได้ตัวอย่างน้ำบริสุทธิ์ในปี สองพันสิบห้า บางคนเชื่อว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนในบริเวณนั้น เนื่องจากเป็นแหล่งน้ำโบราณที่ไม่มีใครแตะต้องมาเป็นเวลาหลายล้านปี มันอาจเหมือนมหาสมุทรที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งบนดวงจันทร์ อย่างยูโรปาและเอนเซลาดัส ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยทฤษฎีในศตวรรษที่ สิบเก้า ที่เสนอว่ามีน้ำจืดซ่อนอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งในแอนตาร์กติก จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า แผ่นดินไหวได้บ่งชี้ถึงทะเลสาบใต้ธารน้ำแข็ง และเมื่อถึงทศวรรษที่ เก้าสิบ ข้อมูลดาวเทียมก็ยืนยันการมีอยู่ของทะเลสาบวอสต็อก ทะเลสาบวอสต็อกไม่ได้อยู่คนเดียว ในปี สองพันห้า พวกเขาพบเกาะแห่งหนึ่งกลางทะเลสาบ จากนั้นทะเลสาบเล็กๆสองแห่งก็เข้ามาร่วมด้วย พวกเขาคาดว่าเครือข่ายของแม่น้ำใต้ธารน้ำแข็งอาจเชื่อมโยงกับทะเลสาบเหล่านี้ ห่างไกลจากแอนตาร์กติกา ในเวเนซุเอลา ฟ้าผ่าคาตาตัมโบจัดแสดงแสงเสียงอันน่าสยดสยอง ที่ทางแยกของแม่น้ำคาตาตัมโบและทะเลสาบมาราไคโบ ปรากฏการณ์ฟ้าผ่าที่วุ่นวายนี้เกิดขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ คืนต่อปี เกิดขึ้นเป็นเวลา สิบ ชั่วโมงต่อวัน และสามารถผ่าได้ถึง สองร้อยแปดสิบ ครั้งใน หนึ่ง ชั่วโมง ความถี่ของปรากฏการณ์นี้เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลแบบปีต่อปี มันเคยหายไปในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมปี สองพันสิบ ทำให้เกิดความกังวลเล็กน้อยว่ามันจะหายไปอย่างถาวร เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ลมจากทิศตะวันออกเริ่มพัดมาอย่างรวดเร็ว ลมแรงนี้เรียกว่าลมระดับต่ำในตอนกลางคืน เหมือนที่คุณเห็นในเกรทเพลนของอเมริกาเหนือ ลมเหล่านี้นำความชื้นส่วนใหญ่มาจากทะเลแคริบเบียนและจากทะเลสาบ เมื่ออากาศชื้นนี้มาเจอกับสันเขาสูง ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองเหนือภูเขา เนื่องจากมีลมที่พัดอย่างต่อเนื่อง จึงมีพายุฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นในตอนกลางคืน รูปแบบนี้จะเกิดขึ้นซ้ำๆ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมบริเวณนี้จึงมีอัตราฟ้าผ่าต่อปีสูงที่สุดทั่วโลก สถานที่ต่อไปที่นักวิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้อยู่ในประเทศจีน นั่นคือถ้ำหลงเหยว มันมีหลังคาสูงเอียงและมีเสาที่แข็งแรง จุดนี้ซ่อนตัวมานานหลายศตวรรษ ถ้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นเหล่านี้สร้างขึ้นเมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อน มันเพิ่งถูกค้นพบในยุค เก้าสิบ นี่เอง เกษตรกรในท้องถิ่นได้ระบายสระน้ำบางส่วน และเจอถ้ำขนาดใหญ่ ห้า แห่ง การขุดเพิ่มเติมเผยให้เห็นถ้ำเล็กๆอีก สิบเก้า แห่ง มีความกว้างตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบสี่ เมตร และสูง แปดถึงสิบแปด เมตร นักโบราณคดีพบโบราณวัตถุทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยของจักรพรรดิซวนแห่งราชวงศ์ฮั่น ที่มีอายุมากกว่า สองพัน ปีก่อน ถ้ำเหล่านี้อยู่ได้นานกว่า สองพัน ปีโดยไม่พังลงได้อย่างไร ไม่มีบันทึกโบราณที่อธิบายวิธีสร้างมันขึ้นมาเช่นกัน ผนังมีรอยสิ่ว ซึ่งบ่งบอกถึงการสกัดทีละชั้น แต่ขั้นตอนการก่อสร้างที่แน่นอนยังคงเป็นปริศนาอยู่